คือหมายถึงขาดเงินหมุนเงินอยู่ก็ได้นะต้องการคนมาช่วยเหลือนะหรืออันนี้ปกติเนี่ยห้าเหรียญคือเหงาอยู่ค่ะโดดเดี่ยวโสดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ก็เป็นแนวเด็กดื้อนะคะก็จะเข้ามาขอโอกาสนะคุณกับเขาอาจจะรู้จักกันจากการเงินการช่วยเหลือกันมาก่อนนะ Wheel of Fortune นะเป็นเรื่องของ วงล้อโชคชะตานะก็คือเป็นเรื่องของพัดมานะก็เป็นคู่กันนะเพราะว่า เป็นคนที่เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันก็ได้นะ ถ้าหกถ้วยเนี่ยไม่ได้หมายถึงคนรักเก่าอย่างเดียวแต่จะหมายถึงว่าเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันรู้จักกันมาก่อนนะ ก็มา spark กันเองนะแล้วก็นี้สี่ไม้เป็น ปลายทางนะได้ไปถึงแต่งงานเลยนะลงหลักปักฐานนะ มีพลังงานไพ่คู่ twin flame นะคะสี่ไม้นะก็คือ1122นะเป็นเรื่องของ วงล้อโชคชะตา ก็คือเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณเป็น destiny นะเป็นคนที่ใช่นะหรือมีเวรกรรมวิบากกรรมร่วมกันนะก็เลย